โอ้ไปแล้วหนึ่งใครมาร์คเวสครับล้ม ใครทำพี่ชายผมเนี่ย โอเค ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเล่นเป็น Alex marquez นะครับน้องใหม่ MotoGP นะครับผม สนามก็ใช้เป็นสนามช้างนะครับ ไปกันเลย ผมจะเริ่มจากรอบ Qualify ก่อนนะครับ Qualify หนึ่ง
Hello from Buriram.
อากาศแจ่มใส
The first qualifying session is about to begin.
ครับวันนี้
Getting through to the second phase is going.
ไม่ยาก เดี๋ยวขอไป set up รถกันไหม จริงๆผมก็มี save ไว้อยู่นะ ขอปรับใหม่นิดนึง โอเครถ Honda ผม ประมาณนี้ ใช้เวลาไป5 นาที โอเค ก็เซตใน เดินคันเร่งไงวะ ประมาณนี้ ตรงนี้จะเต็มไปเลยเพราะว่าน้ำมันเราเหลือๆแล้วเพราะว่า ไอ้โหมดนี้เขาไม่เปิดการใช้น้ำมันเนี่ยนะครับ ยางก็ไม่เปิดเหมือนกันวิ่งได้ตลอดไม่มีหมด โอเคประมาณนี้แหละไปกันเลย ออกจากพิษเลย ครับ
His bike is ready and the rider is getting ready to sprint on the track. Let's see if he's looking to record a good time or whether he's just testing out a change of setup.
น้องใหม่ครับ MotoGP ครับเพิ่งขึ้น มาปีนี้ ก็ไม่ได้แข่ง ครับติดโควิด ไปดูกันว่าจะสู้พี่ชายได้ไหม ไปอุ้ยอุ้ย มันต้องวิ่งอีกแบบ ไปอีกไกลอยู่นะเนี่ย มันจะเริ่มจับเวลาเนี่ย ก็ดีเหมือนกันถือโอกาสลองรถครับ ยังไม่เคยเล่นสักที Alex Marquez เนี่ย รถ Honda มันจะขับยากนิดนึงนะ ผมลองเล่นของไอ้มาร์คมาเกสแล้ว ขับยากมาก ไม่รู้เขาเซตรถมาเหมือนกันหรือเปล่านะ ความรู้สึกนี่แบบ มันยากกว่านี้ ตอนนี้ยังไม่จับเวลานะครับ อุ้ย น่าจะผ่านโค้งนี้ไปนี่แหละ โค้งตัดสินครับโค้งนี้ ไปครับ จับเวลาละ รู้สึกว่า AI ของภาคนี้นี่แบบจะโหดมากไง โหดกว่า 2019 เยอะ ต้องวิ่งเอาตำแหน่งโพลให้ได้ครับ เวลาออกตัวมันจะได้ไม่ ปลอดภัยต่อการชน เพราะภาคนี้นี่แบบ ชนกันล้มง่ายมาก <laughs> บาน ไป เล่นไปด้วยพูดไปด้วยก็อย่างเงี้ย ยังแดงอยู่ถือว่าโอเค เข้าโค้งยังไม่เซียนเท่าไหร่ครับเพราะว่าเพิ่งหัดเล่น โค้งนี้ต้องเบรกตั้งแต่เนิ่นๆหน่อย ไม่ไหวก็ปล่อยบานไปเลย 35น่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวขอลองอีกรอบก่อนครับ เผื่อจะดีกว่านี้ เพราะโค้งสุดท้ายมันแบบ บานไปเยอะ อันนี้ พอเทาๆ 35ก็น่าจะได้แหละผมว่า Sector 2แดงครับ ถือว่าเร็วกว่า sector แรก สีแดงนี่ถือว่าเร็วกว่านะครับ สีเหลืองนี่ช้ากว่านิดนึง สีเทานี่น่าช้ากว่าเยอะ ประมาณนั้น โอ้ย บานตลอด 3-4 โอเคครับ น่าจะได้ ไปเลย Q2 กันต่อ
That brings an end to the first qualifying session. The riders in the top two positions.
โอเค
Welcome back, racing fans.
ไปเลยครับ
Just a few last touch-ups to his suit and helmet.
อุ้ย มาแล้วคันข้างหน้ามาแล้ว ทำให้เราเบรกยากมากเลย ถ้ามีรถข้างหน้าเราเนี่ย ต้องคอยหลบ แจ็คมิลเลอร์หรือเปล่า โอเค รีบไปหน่อย โอเคครับ ถ้าเป็นแข่งจริงนี่ไม่น่าจะได้นะเมื่อกี้นี้ โค้งสุดท้ายว่าไง 31 32 34 34ก็น่าจะได้แล้วล่ะครับ เดี๋ยวดู sector นี้ ดูอีกสัก2 sector sector แรกน่าจะช้ากว่าแล้วแหละ ดู sector 2ถ้าแดงผมก็จะวิ่งต่อ ถ้าไม่แดงผมก็พอแค่นี้แหละ ดูท่าไม่น่าจะแดงแล้วแหละ เพราะว่าเวลาน่าจะได้ตำแหน่ง pole แล้วนะ ขาวๆ ไปกันเลยครับ แค่นี้แหละ
Let's have a look at the times after the second and last qualifying session.
ไปครับแข่ง จริงครับ 3 รอบ
Our live.
อากาศไม่น่า ฝนไม่น่าจะตกนะ
Hello everyone from the Chang Circuit. We are moving now to the starting grid, where the MotoGP riders are ready to start the race.
วันเดียวกัน นี่ครับพี่ชายเขาแชมป์โลกครับ
Tension is sky high, but these guys are seasoned pros,
แชมป์โลกเมื่อปี 2019 นะครับ
able to withstand any kind of pressure.
คว้าแชมป์ที่นี่นะครับ สนามช้าง เดี๋ยวขอดูเต็มๆหน่อยอเล็กลิน นักแข่งจากสเปนนี่เยอะนะครับ คอคัสโล ไหนครับ ตำแหน่งโพเราก็จะจับกล้องมา นี่สัมภาษณ์ครับ รู้สึกยังไงครับ กับตำแหน่งโพในการแข่งครั้งแรกครับ ผมก็รู้สึกเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก เพราะว่ามันเล่นระดับง่าย <laughs> โอเคครับ ไปดูตอน warm up lap ก่อน มีการล้มเกิดขึ้นไหม โค้งแรกก็มี ไป
The warm-up lap has just finished and the riders have taken their places on the starting grid. The Thai Grand Prix is about to start.
ที่ 2 ครับ เป็นมาร์คมาร์เกรส ที่3 อเล็กวินหรือเปล่าโอ้ไปแล้วหนึ่ง ใครมาร์คมาร์เกรสครับ ล้ม ใครทำพี่ชายผมเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะล้มตามไปอีกอะ มาบังหน้ากันอยู่ได้ นี่ครับมันจะมาเร่งในโค้ง บอทอะนะ ได้อยู่ได้อยู่ที่สอง เราต้องคอยหลบดีๆครับเดี๋ยวมันจะผ่อนละ เนี่ยผ่อนละ บังลายเลย บานบานบาน บานไปดีกว่าล้มนะผมว่า ถ้าล้มนี่แบบแซงกลับยากมากเลย พี่ชายผมลุกขึ้นมาอย่างเนี้ยมาร์คมาเควสอ่ะ ไม่ได้ดู หลุดตลอดครับพวกนี้ ตั้งแต่รอบ Q1 Q2 ไม่เคยพลาดสักรอบหลุดทุกรอบไม่เคยพลาดนี่คือหลุดนะครับไม่ใช่ไม่หลุด นี่ครับเราจะยืดได้ทางตรงมันเยอะ แต่อย่าประมาทครับ เพราะช่วงเข้าโค้งเรา อ่อนกว่าบอท บอทมันจะเข้าโค้งเนียนกว่าเรา ทางตรงเราต้องรีบยืดออกไป ภาคนี้นี่แบบ เราต้องเบรกตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ คือเห็นเส้นเหลืองนี่ต้องเบรกเลยเบรกก่อน เบรกก่อนถึง ไม่ใช่เบรกแบบถึงพอดี เบรกก่อน ไม่งั้นนี่เบรกไม่ทันนะครับ ว่าผมแบบ บิดคันเร่งมาเร็วเกินหรือเปล่า โอ้เหลี่ยมตา เนี่ย คุยเพลินคุยเพลิน ดีครับไม่โดนตัดเวลา โอ้ ห่างไกลครับห่างไกล ขับแบบประคองก็ได้ ไม่ต้องเต็มที่เท่าไหร่ อย่าให้ล้มก็พอครับ เพราะว่า นำห่างอยู่ ใครออกไปอีกเนี่ย เปโตซี่ เปโตซี่ รอบสุดท้ายแล้วครับ ขอดูว่าโค้งสุดท้ายผมจะบานเอาเองไหม ต้องเบรกตั้งแต่เนิ่นๆนะ เพื่อความแบบ สวยกับการเข้าเส้นชัย เบรกเลย เอ้ย โดนตัดไป 0.2 ครับ ไม่เป็นไรครับ น่าจะได้อยู่
While the riders enjoy the acclaim of the fans on their victory lap, let's take a look at the final ranking of today's race.
สุด ยอดครับเข้าที่ 1 ไป ทำความเร็ว สูงสุดด้วยนะครับ รอบไหนไม่รู้เนี่ย 1 นาที 34 ไปดูตอนรับถ้วยกันเลยครับ
This victory is the cherry on top of an exhausting weekend. If his team keeps working like this, it will be really difficult for his opponents to overtake him.
มาครั้ง แรกก็ ได้โพเดียมครับอันดับที่ 1 ด้วย หวังว่าแข่งจริงจะเป็นแบบนี้นะครับ Alex marquez นี่เพิ่งขึ้นมา MotoGP ยังไม่ได้แข่งเลย พี่ชายล้มไปครับ ถ้าพี่ชายไม่ล้มนี่ไม่แน่
We are picking up again live from the track, where the top three riders have just arrived on the podium for the award ceremony. Each Grand Prix makes its own story,
แต่หน้านี่ไม่เหมือนเท่าไหร่เนาะ
but these guys will definitely be ones to keep an eye on in races to come.
คอคลอสโรแจ็คมิลเลอร์ป่ะ ผมก็ลืมดู ผมพูดอะไรผิดไปก็ฝากคอมเมนต์ติชมได้นะครับ บางทีก็ พูดไม่ทันคิดเท่าไหร่ ดูจากสีเสื้อดูจากชุดแล้วผมก็พูดไป เอาที่คุ้นๆไปก่อน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ